เปลี่ยนผมเสียให้เป็นผมสวย ใครที่ทำสีผมมาแล้วผมเสียมาดูคลิปนี้เลย เริ่มจากการสระผมเราก็ต้องมีทรีทเมนต์ที่บำรุงผมเสียได้อย่างล้ำลึก ทรีทเมนต์ไบโอซองน้ำเงินในตำนาน หลังสระผมเสร็จหมักทิ้งไว้ 5 นาทีแล้วล้างออกบอกเลยว่าผมนุ่มตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลย ช่วยฟื้นฟูผมเสียและลดการชี้ฟูของเส้นผม และอีกหนึ่งสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือการบำรุงผมด้วยเซรั่ม ตัวนี้ช่วยบำรุงผมเสียลดผมชี้ฟูให้มีน้ำหนักจัดทรงง่าย และถ้าอยากให้ผมตรงสวยมากยิ่งขึ้นก็ต้องหนีบผมด้วยเครื่องหนีบซูเปอร์วีค่ะ หนีบแล้วผมเงาสวยขึ้นกว่าเดิมมันมีจริงๆนะ ตัวนี้แผ่นหนีบเคลือบเซรามิกถนอมเส้นผมไม่ทำให้ผมเสียค่ะ คนที่ทำสีผมแนะนำเครื่องหนีบซูเปอร์วีเลย ผมตรงๆทื่อๆ มันก็ดูไม่มีสไตล์ วันนี้จะมาเปลี่ยนผมสั้นให้ดูสวยแซ่บไปเลยค่ะ อุปกรณ์ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเครื่องหนีบซูเปอร์วีค่ะ วันนี้เราใช้เป็นไซส์ S เพื่อที่เวลาเราทำปลายงุ้มมันจะทำได้ง่ายกว่าและออกมาสวยด้วย เราก็จับผมมาทีละช่อแล้วก็งุ้มปลายลงแบบนี้เลยทุกคนบอกเลยว่าทำง่ายมากๆ ทรงนี้ทำออกมาแล้วบอกเลยว่าหน้าดูเรียวมาก เป็นไงวันนี้ให้กี่คะแนนดีคะ
น้อง พี่เห็นสินค้าในร้านเนี่ยมีตัวทดลองทุกตัวเลย
ใช่ค่ะ เปิดไว้ให้ลูกค้าลองค่ะ
ตัวทดลองเยอะขนาดนี้มีบริษัท support ให้เหรอ
อ๋อไม่ค่ะ ตัวทดลองในร้านเจ๊เปิดแกะเองทุกตัวเลยค่ะ
โอ้โหตัวแพงๆทั้งนั้นเลยนะ ได้กำไรจากไหนน้องถามจริง
กำไรก็ไม่เยอะหรอกค่ะ แต่เจ๊อยากให้ลูกค้าได้ลองก่อนตัดสินใจซื้อนะคะ
โอ๊ยเศรษฐกิจแบบนี้จะมาแกะให้ทดลองทุกตัวไม่ได้นะน้อง ขาดทุนแย่เลย เอางี้ไหนๆตัวนี้พี่ก็ทดลองไปแล้ว พี่ซื้อตัวทดลองไปเลยแล้วกัน
อ๋อไม่เป็นไรค่ะลูกค้า ตัวนี้มันมีคนลองไปหลายคนแล้วลูกค้าซื้อตัวใหม่ไปเลยค่ะ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวพี่ซื้อตัวทดลองนี่แหละ พี่ได้ยินแบบนี้แล้วพี่สงสารเจ๊
อุ้ยไม่เป็นไรค่ะลูกค้า
เออนะ พี่ไม่ซีเรียสช่วยๆกัน
เออ
จะว่าไปอันนี้มันก็ใกล้จะหมดแล้วนะ ขายให้พี่50 บาทแล้วกัน
อันนี้เดี๋ยวหนูขอถามเจ๊ก่อนได้ไหมคะ
ถามทำไม พี่ช่วยเจ๊เจ๊ควรจะดีใจนะเนี่ย
โอ้ยจะโดนเจ๊ว่าอีกไหมเนี่ย
แม่ไปเรียนก่อนนะครับ
จ้าลูกชายสุดฮอตของแม่
ลืมเลยครับน้ำหอมที่ผมสั่งมายังครับ
นี่จ้า เอ้ามาตั้งแต่เมื่อวานแล้วลูก
ไปก่อนนะครับเดี๋ยว
มาแล้วเหรอ นึกว่าวันนี้จะไม่เข้าเรียนอีกแล้ว
ใกล้สอบแล้วผมก็มาสิครับ
อ่ะ งานเธอเราทำให้เสร็จแล้ว หัดทำเองซะมั่งไม่ใช่ใช้แต่เรา
ขอบคุณครับเราซื้อน้ำหอมมาใหม่นะ
ฉีดน้ำหอมแล้วอย่ามาใกล้เรานะ เราไม่ชอบกลิ่นน้ำหอมมันฉุน
น้ำหอมวินเซนต์กลิ่นหันตัวนี้ไม่สูนนะ
นี่เธอรู้ไหมมิทีนเทอมนี้อาจารย์ออกข้อสอบยากมากเลยนะ เธออย่ามัวแต่จีบสาวหัดมาตั้งใจเรียนซะมั่ง
เป็นคนมันหล่อครับยิ่งฉีดน้ำหอมวินเซนต์สาวยิ่งจิตตึม
หนึ่งในนั้นไม่ใช่เราแน่นอน
โอ้หอมมากเลย ทำถึงมาก เธอลองไหมหอมติดทนนานเลยนะ
เราไม่ชอบฉีดน้ำหอมเชิญเธอไปฉีดให้สาวๆของเธอดมเถอะ
กว่าเราจะสั่งมาได้นะเนี่ยเขาจะเติมของอีกทีวันที่28นะที่ TikTok ไลฟ์พี่วิน
ไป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 ได้แล้วเดี๋ยวก็เข้าเรียนไม่ทัน
อันนี้ไม่เข้าเรียนแล้วหอมขนาดนี้ไปเซ็กเรตติ้งกับผู้สาวดีกว่า
ไม่ได้นะ ถ้าเธอไม่เข้าเรียนนะเราจะตัดเพื่อนกับเธอเลย เนี่ยมิทีนอาจารย์จะออกสูตรนี้เธอต้องจำสูตรเคมีให้ได้เลยนะ
โอ้ยากจัง
ยากเธอก็ต้องมาติวกับเราทุกวันถ้าอย่างนั้นเธอจะสอบไม่ได้นะ
จอดนี่แหละค่ะลุงปีเตอร์วันนี้อากาศดีเดี๋ยวหนูเดินเข้าโรงเรียนเอง ฉีดน้ำหอมพี่วินกลิ่น Naughty ดีกว่า หอมมาก เปิดประตูเลยค่ะลุงปีเตอร์
ครับคุณหนู
โอ้ยจีบสาวไม่เห็นยากขนาดนั้นเลย
แต่อันนี้อาจารย์ก็เคยออกข้อสอบมาแล้วนะ มิทีน มิทีน มิทีน
อ่ะเดี๋ยวเรามานะเราจะไปจีบสาว
มิทีน
สวัสดีครับคนสวย คนสวยชื่ออะไรครับ เดี๋ยวก่อนครับคนสวย
หลีกไป
ทำไมตัวหอมจังครับ
เรื่องของฉันหลบ
เฮ้ย
อุ๊ยเอาคืนมานะ
เนาะ น้องใส่น้ำหอมวินเซนต์เหมือนกันเหรอผมเหรอ
เอามานะ
ไม่ให้ของเราจะหมดขอได้ไหมอ่ะ
อยากได้ก็ไปสั่งเอาสิเขาจะเติมของวันที่28ที่ TikTok ไลฟ์พี่วิน
พี่อยากได้ของน้องไหนมันหอมดี
คงไม่มีเงินสินะถ้าอยากได้ก็เอาไปเลย
มิทีน
เพราะว่าเราเจอเนี้ยคู่แล้ว
ไปเข้าเรียนได้แล้ว
จะไปไหนจับได้แล้ว
โอ๊ยเหนื่อยไม่เล่นแล้วนะ
ทำไมวิ่งเร็วจังตามไม่ทันเลย
ก็เราแข็งแรงไง
<laughs> ไปกินน้ำก่อนไหม
ปะ วันนี้อากาศดีจังเลยเนาะไม่ร้อนเลย
เออน่า ไม่ร้อนเลย
เหนื่อยจัง
เย็นนี้ไปกินข้าวกันไหม
ไปสิแต่เธอต้องไปส่งเราด้วยนะ
ได้ครับผม
เหนื่อยไหมเหงื่อออกเยอะเลยมาเดี๋ยวเราฉีดน้ำหอมให้อันนี้กลิ่นหันฉีดแล้วจะดูเป็นผู้ชายเท่สดชื่นมากเลยนะ
น้ำหอมวินเซนต์เหรอเราชอบมากเลยนะหอมจิตทนมากเลยนะ
หอมมาก
เราอยากให้เธอฉีดน้ำหอมให้เราทุกวันได้ไหม
ได้สิ
มิทีน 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 มิทีน
ครับ
นี่เธอเป็นอะไรนั่งเหม่ออยู่ตั้งนานเราเรียกตั้งหลายรอบก็ไม่ได้ยิน
เราคิดถึงเจ้าของผ้าพื้นนี้อยู่
นี่เราติวให้เธอมาตั้งเยอะเธอไม่ได้สนใจฟังเลยเหรอเนี่ย งั้นเราจะกลับแล้วเราปวดหัว
เฮ้ยเธอเป็นอะไรไม่สบายเหรอ ไปไหมไปหาหมอไหม
เธอเป็นห่วงเราเหรอ
ก็ต้องเป็นห่วงดิ เธอเป็นเพื่อนเรา
ไม่เป็นไรอ่ะ ขอบใจนะ เดี๋ยวเรากลับไปนอนพักก็คงจะหาย
งั้นเราฝากการบ้านหน่อยนะเราจะไปดักรอสาวนะ
เจ้าของผ้าผืนนั้นน่ะเหรอ
ใช่ครับเราจะเอาน้ำหอมไปคืนเขาด้วยครับ เธออยากได้น้ำหอมพี่บินไหมนิว ถ้าอยากได้เจอกันที่ TikTok ไลฟ์พี่บินวันที่ 28 นี้
ก็บอกแล้วไงเราไม่ชอบฉีดน้ำหอม
ไปก่อนนะบ๊ายบาย
หัวหน้าค่ะ
มากันแล้วเหรอ เสร็จงานแล้วพวกหนูขอเบิกเงินเลยนะคะ
พวกหนูจะไปเที่ยวงานวัดต่อค่ะ วันนี้เต้นดีๆทั้งสองคนเลยลูกค้าชอบมาก อ่ะ หัวหน้าให้ทิปเพิ่ม ขอบคุณค่ะหัวหน้า ถ้ามีงานแดนเซอร์อีก เดี๋ยวหัวหน้าติดต่อไปนะ
สวัสดีครับผมชื่อมิทีนครับคุณเต้นสวยมากเลยนะครับไม่ทราบว่าคุณชื่ออะไรครับ
ชื่อพอลล่าค่ะ
พอลล่าดูท่าแล้วเขาคงรวยมากเลย
วันนี้สองคนอยากได้อะไรครับเต็มที่เลยนะครับผมเลี้ยงเองครับ คุณพอลล่าตื่นยังนะคุณพอลล่าตื่นหรือยังครับ
ใครมาแต่เช้าเนี่ย
สวัสดีครับคุณแม่คุณพอลล่าอยู่ไหมครับ
ว้ายตายแล้ว คุณมิทีนมาอะไรตอนนี้เนี่ยฉันยังไม่ได้แต่งหน้าเลย
พอลล่า ใครมาแต่เช้านะอย่าบอกนะว่าเขาจะมาตัดไฟ บอกให้เขารอก่อน ให้ฉันไปเต้นหาเงินก่อน คุณมิทีน
อยากบอกนะว่านี่คือคุณพอลล่า
ใช่ค่ะฉันเองค่ะ
ทำไมไม่เห็นสวยเหมือนเมื่อคืนเลยอ่ะ
ก็เมื่อคืนฉันใช้บีบีซองดำบีบีซองดำนามิช่วยปกปิดให้ผิวเรียบเนียนเนื้อครีมเปลี่ยนเป็นแป้งเนื้อ matte ทันทีที่ทาคุมมันกันน้ำกันเหงื่อเขามีให้เลือก2เบอร์เลยนะ 02 Natural Beige และเบอร์ 03 Almond Beige ผิวดูสวยเป๊ะสไตล์ matte ในขั้นตอนเดียว
บีบีซองดำนามิซื้อที่ไหนครับ
ซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นและร้านเครื่องสำอางทั่วไปค่ะคุณมิทีน
ผมจะไปเหมามาให้คุณเยอะๆเลยเวลาอยู่กับผมคุณต้องทาบีบีซองดำนามินะ
ทำไมล่ะคะ ไม่ทาไม่ได้เหรอคะ
ผมเป็นคนขวัญอ่อนครับตกใจง่ายมาก
พี่นิว พี่ดูผอมลงใช่ปะ
อืมผอมผอมผอมลงมาก
ผอมลงจริงใช่ปะพี่ไม่ได้คิดไปเองใช่ปะ
เอวก็เอสขาก็เล็ก หน้าก็เรียว
เออพี่ก็ว่าอยู่กางเกงพี่หลวม
อืม
พี่กับใหม่ดาวิกาใครผอมกว่ากัน
พี่พีคผอมกว่า
มาไม่หรอกแกก็พูด เอวเอ็ดหน้าเรียว
โอ้ยสาว
อะไร
จะมาผอมอะไรคะ ก็เหมือนเดิมนั่นแหละ
โอ๊ยพอสอจะไม่ผอมได้ยังไงดูสินี่กางเกงฉันหลวม
กางเกงหัวมันยืดเธอคิดไปเอง
แต่ขาฉันเล็กลงนะพอสอเธอไม่เห็นหรือไง
มันเท่าเดิมนั่นแหละเธอคิดไปเอง
พี่นิวยังว่าฉันผอมเลย
เขาชมเธอเนี่ยเขามองเธอหรือเปล่า
โอ๊ยฉันผอมก็ว่าฉันผอมสิอิจฉาฉันหรือไง
นั่นเธอกินข้าวกับอะไรนิว
ซอสไง
ฮะซอส
กินข้าวเหนียวจิ้มซอสแม็กกี้นะ อร่อยจะตายประหยัดด้วยนะ
นี่ก็เห็นเธอกินซอสแม็กกี้กับไข่ต้มทั้งเดือน มันอร่อยตรงไหน
ก็เพราะไข่ต้มกับซอสแม็กกี้นี่แหละพี่พรนิวถึงมีเงินเก็บในบัญชีถึง6หลักไง
เก็บไว้เยอะๆเหอะเงินน่ะ ตายไปก็เอาไปไม่ได้หรอก ก็จะอดกินของอร่อยเหมือนฉัน
เย็นนี้ซักผ้าดีกว่า
ซื้ออะไรห่อเล็กขนาดนั้นมันซักสะอาดด้วยเหรอ
ก็ใช้ทีละนิดเดียวมันก็สะอาดอยู่นะ แถมยังประหยัดด้วย โอ้ย
อ้าวนิวไหนบอกว่าไปหาหมอมาเป็นอะไรล่ะ
นิวเป็นโรคกระเพาะน่ะพี่พร แล้วหมอก็บอกว่าขาดสารอาหารด้วย
ก็บอกแล้วว่าเงินให้ใช้มั่ง ซื้อของมีประโยชน์มาบำรุงตัวเองมั่ง ไม่รู้จะเก็บไปทำไม เห็นไหม
หมอบอกว่าโรคนี้รักษาไม่นานเดี๋ยวก็หาย ยังดีนะที่นิวมีเงินเก็บเอามาไว้รักษาตัวเอง
โอ๊ยทำไมหน้ามืดจังเลย
เป็นอะไรพี่พร
รู้สึกหน้ามืดเหมือนจะเป็นลมร้อนๆหนาวๆมาหลายวันแล้ว
ไปหาหมอให้หมอตรวจดีกว่าไหมพี่พร
หาหมอแพงจะตายพี่ไม่มีเงินหรอก
นิวก็บอกแล้วว่าให้พี่พรเก็บเงินมั่ง ไม่ใช่มีอะไรก็ใช้หมด
แม่จะเซาอีหยัง ยี่ร้านค้าจะนี่ยี่ร้านค้า
แม่เก็บลงเลยโทรศัพท์นั่นห้างก็ห้าง เอาขึ้นมาโชว์คนทำไมหนูอยากอายคน
แม่ขอโทษ พอดียายโทรมาฝากซื้อปลาทูมาเหมียว แป้งอันนี้ก็ใช้ดีนะลูก 39 บาทเอง
ไม่หนูจะเอาแป้งรัน 369 เนี่ย
อุ้ยมันแพงลูก อันนี้แหละก็ใช้ดีเหมือนกัน
ไม่จะให้หนูใช้แป้งราคาถูกๆแบบนั้นน่ะหนูก็อายคนหมด
แม่เหมียวสีทาเล็บเป็นแต่สีสวยๆลูก
ของหนูต้องเล็บเจลเท่านั้น
ลิป KA เขาลดราคาเหลือ 19 บาทเอง
แม่อายเพื่อนจะไม่ให้หนูใช้ลิปแบบนี้ปากหนูห้าวหมด คิดเงินเลยค่ะ
ทั้งหมด 1,450 ค่ะ
ป๊าดมาเหมียวเอาอะไรทำไมแพงจัง
แพงที่ไหนก็แค่พันกว่าเอง มีแต่ของดีๆทั้งนั้น
ยายก็เลยจะไม่ได้ปลาทู
แม่หนูหิวข้าวอยากกินตำบักหุ่ง
ไปไปกลับบ้านเดี๋ยวแม่ตำให้กิน
ไม่หนูจะไปกินตำบักหุ่งอยู่ในห้างเท่านั้น
เฮ้ย สิมาได้หาอีหยังในเงิน50 บาทนี่สิไปซื้อปลาทูให้ยาย